ไปเที่ยวสมุยช่วงสงกรานต์นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าช่วงสงกรานต์ร้านเราปิดนะครับสมาชิกของเราก็จะเป็นเพื่อนที่ร้านโอก้าของเรานะครับก็จะมีแบงค์นะฮะเปปเปอร์นะตื่นยัง
นัดกู 5:30
แล้วมึงมากี่โมง
มา 7 โมง
7 โมง อันนี้เป็นแคชเชียร์คนสวยที่ร้านนะไปจีบได้มาโป้งกับพิชชี่นะนั่งหลังมีโอกาย หลบดิ้งมองกล้องลูกก็ตอนนี้ 6:49 นะครับกำลังจะเข้าเส้นพระราม 2นะครับเส้นที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทยมาดูกันว่าเราจะถึงท่าเรือข้ามฟากไปสมุยกี่โมง 7:40 นะครับถึงวังมะนาวนะแวะกินครัวบ้านขวัญนะอันนี้ถือว่าการจราจรแบบไม่ติดเลยนะรถโล่งเลยออกวันที่ 13 เช้านะเข้าใจว่าคนน่าจะออกกันวันที่ 11 12 กันหมดแล้วนะวันนี้ก็คือโล่งๆเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าพอลงใต้แล้วจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูกันต่อครัวบ้านขวัญวังมะนาวนะครับใครที่จะลงใต้แวะกันได้นะครับร้านอาหารเพียบขนมจีบซาลาเปาอาหารข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวอะไรมีหมดนะฮะ 8:40 นะครับเพชรบุรีโล่งๆโล่งๆรถเยอะอยู่แต่ว่าก็พอวิ่งได้ไอ้พวกใช้ชีวิตกลางคืนนะฮะเขาต้องบอกว่านี่คือหุ้นส่วนร้านเหล้าเรา feel เหมือนนั่งเครื่องบินอะชั่วโมงนึงถึงอะเวลาตื่นถ้ารอบ4 โมงไปได้ไหม
ไม่ได้ครับถ้าเป็น4 โมงเครื่องไปได้
ก็มาถึงท่าซีทานเฟอร์รี่นะครับตอนประมาณ3 โมงนะครับแต่ว่าเราจองเรือไว้5 โมงนะก็คือว่างเราออกมาประมาณ7 โมงนะใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงพอดีมาถึงนี่นะฮะ
ค่าเรือข้ามฟากถ้าเป็นคนคนละ170 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์4ที่นั่งก็คือคันละ590 บาท
คนต้องมีตั๋วอย่างนี้ได้แล้วอย่าขยำคมเผลอขยำแล้ว ไปแล้วอ้าว เป๊ปในฐานะที่เป็นคนสมุยทริปนี้เป็นไกด์นะเรานั่งเรือข้ามไปกี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมงครึ่ง
ร้านแรกไปหมูกระทะ
เจ้าเด็ด
ชื่อร้านว่า
ชื่อว่าหมูกระทะบางมะขาม
4:57 นะครับตอนนี้ก็มานั่งรอเรือกันอยู่นะที่นั่งค่อนข้างสบายเลยนะแบบใหญ่โตแล้วก็มีที่นั่งมีแอร์ไม่ได้มานั่งแบบร้อนๆอะไรเงี้ยขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับเรือของเขานะสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะห้องน้ำก็ใหญ่มากนะครับใครจะถ่ายหนักถ่ายเบาได้หมดและที่สำคัญนะครับในนี้มีมินิมาร์ทที่เหมือนร้านสะดวกซื้อด้วยนะติดแอร์มีของขายเพียบขึ้นมาไม่ต้องกลัวหิวเลยข้างบนเรือคือใหญ่โตมีหลายชั้นนะฮะนั่งพอแน่นอนเนี่ยให้ดูที่ยังว่างเต็มอยู่เลยและนี่คือที่จอดรถของเรานะฮะใหญ่โตก็แนะนำนะเกียร์แกนคานิวาลนะครับใครที่อยากมาเที่ยวไกลๆอย่างเงี้ยนั่งมา6 คนสบายมากค่าน้ำมันก็ประหยัดนะฮะมาแค่ 2,000 บาทเอง6 คนกับหมา2 ตัว 6:55 นะครับถึงเกาะสมุยเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าระหว่างทางวิวดีมากลมดีมากใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ก็ไม่ได้เบื่ออะไรรู้สึกแบบเพลินๆน่ะ
แต่เข้ามาคือมืดแล้วนะฮะ แต่ก็เป็นอีก feel หนึ่งคือได้เห็นวิวกลางคืนของเขาอะ
น่าจะหาข้าวกินก่อนค่อยเข้าที่พักเป็นร้านหมูกระทะที่เปเปอร์บอกนะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันเข้ามาถึงในร้านแล้วนะครับราคาอาหารก็ถือว่าไม่แรงนะหมูเนื้อทุกอย่างคือชุดเล็ก180ชุดใหญ่360อันนี้คือชุดผักที่เขาให้นะฮะเยอะมากอันนี้คือสันคอใหญ่นะ350 บาทน้ำจิ้มเขานะจะมีเต้าหู้ยี้ให้ด้วยนี่บีไปเป็นก้อนๆอย่างนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับร้านหมูกระทะบางมะขามนะฮะตับกับหมูคือนุ่มมากนะน้ำจิ้มแบบสูตรเต้าหู้ยี้นะครับเผ็ดเค็มนัวกำลังดีขนาดจิ้มกับผักกินเปล่าๆยังอร่อยเลยใครมาสมุยก็แนะนำร้านนี้นะฮะอยู่ห่างจากท่าเรือข้ามฟากไม่ถึง5 นาทีสวัสดีครับเอาเราอยู่ที่ไหนครับ
ครับ อยู่ที่หาดละไมเนาะเกาะสมุยครับ
ชื่อว่า Meedej Guesthouse
ใช่ๆก็ง่ายๆบ้านๆทำกันเอง
ห้องใหญ่มากไฟเสียดวงนึงไม่เป็นไรครับเราอยู่ริมหาดอย่างนี้เลยโคตรดีไอ้ห้องหนึ่งโหห้องใหญ่มาก
นี่ละนี่ละ
สมุยไป ตื่นมา7 โมงเช้านะฮะ อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกัน ออกกำลังกายกันหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศไปด้วยนะครับ ว่าวิ่งตอนเช้าที่สมุยจะเป็นยังไง เราวิ่งมาประมาณ 2.84 กิโลนะครับ แต่ว่าเลี้ยวขวามาตรงหาดละไมนะ ออกจากหาดละไมเราเลี้ยวขวามา 2.84 กิโลรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีที่พักอยู่บนเนินนะ เป็นเนินสูงๆนะครับ เข้าไปพักได้ แต่ว่าพวกร้านอาหารเซเว่นอะไรพวกเนี้ยมันจะน้อย ข้อดีของที่นี่นะครับคือตอนเย็นจะเห็นพระอาทิตย์ตกดิน ตอนเช้านะครับแดดจากทะเลถ่ายรูปสวยมาก ถ้าใครที่มาที่หาดละไมเนี่ยแนะนำให้ถ่ายรูปตอนเช้าสาวๆแล้วพวกเราก็ออกมาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ว่าเป็นยังไง สรุปไปไหน
ตามใจปรารถนาเลยเฮียขับไปเรื่อย
แวะคาเฟ่กันก่อนนะครับ เรามาแวะที่ KOB by the Sea นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นไง เมนูของร้านเขานะครับ จะมีเมนูเป็นแบบรักสุขภาพด้วยนี่โปรตีนโบหัวอ่อนระหว่างรอข้าวนะชน
มีแต่เนื้อสัตว์กับผักแล้วก็อะโวคาโดเลยนะ เป็นคีโต คนเป็นเบาหวานกินได้ smoke แซลมอนนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีไข่ต้มมีเบคอนนะ มีผักโขมมากินมื้อนี้คือเติมโปรตีนกันหน่อยนะฮะ แล้วบรรยากาศในนี้นะก็คือริมทะเลเลยนะฮะ เป็น feel คาเฟ่คาเฟ่ริมทะเลนะฮะ ก็ถ้าใครมาสมุยก็มากันได้นะฮะ อาหาร clean clean วิวสวยๆนะ KOB Cafe by the Sea นะฮะ
ไข่ต้มนะ อันนี้อะโวคาโด smoked แซลมอน คอนชิ้นใหญ่มาก กิจกรรมยามบ่ายนะฮะ กลับมาพักผ่อนแพรล้อมาแถวนี้หน่อยดิ
ไปบอกไม่ไหวแล้ว โดนชนทีไปแล้วกลับหาพ่อดีกว่า
โอเค นอนเลย นอนตรงทรายเลย ช่วงบ่ายนะครับ สาวๆ อยากกินเพียวมัทฉะนะ เราเลยพามาที่ร้านเชดนะฮะ อันนี้เปปเปอร์เป็นคนแนะนำเปปเปอร์ครับ
เพราะว่าเขาจะเป็นสั่งมัทฉะส้ม จะใช้น้ำส้มคั้นสด ไม่ใช่น้ำส้มกล่อง
น้ำส้มคั้นสดด้วย
คั้นสดค่ะ orange ก็คือน้ำส้มคั้นสดค่ะ ไม่กล่องเลมอนก็สดเนาะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร เป็นอย่างแรกที่ทายถูกไหม
ชื่อร้านเฉดอยู่ที่ละไม
นี่นะฮะ หน้าตาของมัทฉะชะส้ม ส้มคั้นสด
แวะมาชิลที่ PI นะครับ หาดสวยมากเมื่อกี้เห็นลุงกินน้ำด้วยนะฮะ มา วัยรุ่น งานของผู้ชายแล้ว มัทฉะผู้หญิง เฮ้ย คือ PI หาดสวยจริงนะสำหรับคนที่มาที่เนี่ย น่ามาเล่นน้ำมาก
สับปะรดของไอเบมด้วย
ของสาวๆนะครับ สาวๆกินค็อกเทลกันนะครับ ระหว่างรอสาวๆกินค็อกเทลกันนะครับ ผู้ชายกินเบียร์หมดแล้วก็จะไปเดินเล่นกัน สมุยจริงๆแล้วเป็นเกาะที่มีแบบหาดสวยๆเยอะมากเลยนะ คือไปมุมไหนก็มีแต่หาดสวยๆอ่ะ ให้ดูน้ำที่ PI นะครับ คือใสมาก กลับมาที่ที่พักตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปพายเรือเล่นกันนะฮะ ใช้แรงงานนะฮะ จริงๆเรือลำนั้นนั่งได้แค่2 คน แต่มีคนสละเรือนะฮะป้องลงดีๆด้วยเด้ ลึกมากเดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำด้านล่างใสมากนะฮะ ปากหมาด้วย มื้อเย็นนะครับเรามากินเป็นร้านกะปิตะตอนะเมนูที่สั่งมาก็จะเป็นแกงส้มปลาเก๋ายอดมะพร้าวใบเหลียงผัดไข่หมึกน้ำดำพริกรวมญาติไข่เจียวคอนโดปูหมึกผัดไข่เค็มกุ้งผัดกะปิสะตอต้องบอกเลยนะครับว่าแซ่บทุกเมนูเลยน้ำพริกรวมญาติคืออร่อยมากแล้วก็แกงเหลืองอะไรพวกนี้คือกลิ่นเครื่องแกงใต้แท้ๆเลยกุ้งผัดกะปิสะตอก็อร่อยสมกับที่เป็นชื่อร้านคืนวันที่2นะครับเหมือนเดิมครับแต่ย้าย location มาริมทะเลนะฮะเช้าวันที่3นะครับกำลังจะไปดำน้ำที่เกาะแตนแล้วก็ไปเล่นกับหมูที่เกาะมัดสุมนะครับถึงท่าเรือแล้วนะฮะอันนี้เราเหมาลำนะฮะเป็นเรือหางยาว6คน 2,500 นะแต่ต้องเตรียมอาหารไปเองโคตรมัน นี่นะครับเกาะมัดสุมนะครับเขาจะนิยมมาถ่ายรูปกับหมูกันห่างจากเกาะสมุยประมาณ20นาทีครับนั่งเรือมาแป๊บเดียวเนี่ยนอนอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้พวกนี้นี่คุโรบุตะงั้นเลยนะ
เหมือนอกไก่เลยวะ อีทเอ๊ะแบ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 ๊ะ
มาเร็ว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 กินข้าวกินข้าวกินข้าวมาเร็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 วเขาจะมีอาหารหมูขายนะถุงละ50ไปซื้อแล้วก็ล่อหมูไปถ่ายรูปกันเออนี่ไงนี่มานั่งตรงนี้นั่งเนี้ยแพนนั่งนั่งตีนั่งตี เออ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  โอ้ยอย่าเหยียบเท้า
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแตนแล้วนะฮะ มาจากเกาะหมูประมาณ 10 นาทีนะฮะ แล้วก็ห่างจากเกาะสมุยประมาณ 10 นาทีก่อนเนี้ยเขาจะให้เราลงไปดำน้ำกันก็เป็นเกาะสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเขาพาไปแค่2เกาะนะทริปครึ่งวัน เดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศด้านล่างกัน
ยาว
เกาะแตนผมว่าความจริงคือมาก็แค่ได้ดำน้ำนะแต่มันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ มันปะการังสีไม่สวยอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแล้วแต่ฤดูหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าคนอยากดูปลาได้ปลาเยอะ
เป็นปลาแบบปลาเหมือนคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆนีโม่อะสีฟ้าสีดำสีสวยๆอะไรเงี้ย
สำหรับคนที่อยากหากิจกรรมทำเล่นนะครับก็มีมาดูหมูแล้วก็มาดำน้ำต่อได้ก็ใช้เวลาแค่ครึ่งวันไม่ได้เสียเวลามากขนาดนั้นหลังจากดำน้ำนะครับมาร้านที่คนที่มาที่สมุยทุกคนต้องมานะครับโคโค่แทนนะแต่ว่าที่เนี่ยพอมาถึงปุ๊บจะรู้สึกว่าทุกที่จะมีแต่ฝรั่งคือนอกจากพนักงานแล้วยังไม่แทบไม่เจอคนไทยเลยนะ
แป้ง
คอมเปเปอร์เป็นไร
ผ้าโบเป็น base เป็นเขาบอกเป็น passion fruit กับ mango
อันนี้ผมสั่งมาฟรีๆนะฮะ เป็นสลัดไก่นะฮะ ก็จะมีมะเขือเทศย่าง มีผักนู่นผักนี่ แล้วผักเขาเยอะมาก มีวอลนัทด้วยนะ อันนี้ก็น่ากินฮะ จานใหญ่อยู่นะ อันนี้ 320 เอง อันนี้ของแพรกินเลยนะ
ควีนัวบิบิมบับอ่านสุขภาพ
เป็นอาหารคลีน
ของผมนะครับเป็นข้าวกะเพราควีนัวนะครับแล้วก็มีหมูย่างแล้วก็มีพริกทอดรอบๆนะฮะข้างบนเป็นไข่ออนเซ็นด้วยน่ากินมากพริกน้ำปลานะน่าเป็นลูกค้าโต๊ะเดียวที่ขอ ลาเลย โอ้โห โคตรดีอ่ะโหชิ้นใหญ่เลยนะจานนี้ราคา350นะฮะ ก็มื้อเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาหาของกินที่ตลาดละไมนะครับ
ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะเพราะไปกินตามร้านอาหารหลายๆวันเนี่ยแล้วก็อยู่บนเกาะเงี้ยราคามันค่อนข้างสูงนะ ก็จะมาหา ลองกินข้าวแกงหรืออาหารอะไรที่ตลาดบ้างราคาน่าจะถูกกว่า
สรุปเดี๋ยวเราจะถ่าย TikTok กินจุร้านนี้นะฮะอยู่ในตลาดละไมนะเป็นร้านตามสั่งไปติดตามได้ใน TikTok thefadd มีขนมจีนตามสั่งมีทุกอย่างเลย ก็สรุปนะครับทริปสมุยช่วงสงกรานต์ของพวกเรานะครับชาวร้านโอก้านะครับถือว่าโอเคเลยนะ ตั้งแต่การเดินทางออกวันที่ 13เนี่ยคือรถไม่ติดเลยโล่งมากออก7โมงเช้าประมาณทุ่มหนึ่งก็ถึงแล้วข้ามฟากมาแล้ว แล้วที่ผมชอบเลยนะคือหาดสวยเยอะมาก ไม่ว่าจะไปนั่งร้านอาหารที่ไหนอะไรเงี้ยคือหาดเขาจะสวยไปหมดอะแม้แต่หน้าที่พักเราอะ Meedej อาหารละไมก็สวยมาก สามารถออกไปว่ายน้ำเล่นพายเรือเล่นอะไรได้เลยบรรยากาศมันแบบสงบสงบแล้วคนไม่ได้พลุกพล่านแบบที่คิดเลยกลายเป็นว่ามาอยู่ที่เนี่ยรู้สึกว่าเงียบสงบทั้งที่มันน่าจะเป็นเกาะที่คนเยอะ ส่วนเรื่องร้านอาหารนะครับถ้าเราไปนั่งร้านอาหารแบบร้านอาหารริมทะเลบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยราคาอาหารก็จะสูงหน่อยแบบที่เขาพูดกันว่าราคาขายฝรั่งอะไรเงี้ยมีแต่ราคาสูงๆแต่ว่าถ้าเราไปตลาดทั่วๆไปหรือร้านชาวบ้านทั่วๆไปราคาก็ยังถูกอยู่นะ30 บาท 40 บาท 50 บาท คือมีเพียบเต็มไปหมดใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าเคยมาแล้วยังไม่เคยไปแบบพวกเราอะไรเงี้ยก็ลองมากันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ